เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึง ซันรีวินเทจฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มที่เลี้ยงแกะนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่าเขาจะมีการบริหารจัดการในเรื่องของการ ทำฟาร์มแกะเพื่อจะเอาไปประยุกต์ใช้ในจังหวัด uthaithani ยังไงครับ รูปแบบของที่นี่นะครับก็คือจะเป็นลักษณะว่าจะมีฟาร์มนะครับ มีขายของที่ระลึก แล้วก็มีเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็มีของกินนะครับ มีการแสดงอะไรนะครับ ก็คือเป็นภาพรวมของที่นี่นะครับ เปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะ เปิดทั้งวันนะครับ แล้วก็ค่าเข้าชม สี่สิบ ยี่สิบ อันนี้ต้องถ่ายไว้นะครับ หรือว่าเผื่อเราจะไปใช้ประโยชน์ได้บ้าง
เราเริ่มเข้าแล้วนะครับเอาเชิญครับพี่มนตรี ออกสื่อด้วยพี่มา
วันนี้วันนี้ถ่ายระบบนี้ด้วย
ครับ ทางเข้าเขาก็จะมีสเปรย์พ่นเท้านะครับ
เป็นระบบฆ่าเชื้อนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับอย่างนี้
อ่า เป็นเซ็นเซอร์ด้วยนะ เราก็จะไปจ่ายค่าเข้าชมกัน
พอถึงจุดนี้นะครับก็จะมีอ่างน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ก็จะเป็นจุดที่สองนะครับที่ป้องกันการติดเชื้อนะครับ แล้วก็มีป้ายขายนะครับ เป็น ไอศครีมที่ทำมาจากนมแกะแท้ๆนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกัน
เราก็ได้ตั๋วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกัน
อันนี้ก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับสำหรับฆ่าเชื้อเป็นด่านด่านอีกด่านหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้อง ตามหลักของสาธารณสุขนะครับ
ไปครับก็ได้ตั๋วพี่มนตรีเชิญครับ
ส่งกล้องมาเสร็จแล้วส่งกล้องมา จะถ่ายตอนย่ำ
อ่าให้ครบเรียบร้อย
ขณะนี้ครับเราก็เข้ามาในบริเวณ ซันรีรีสอร์ทนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพโดยทั่วๆไปนะครับของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ก็คนผู้คนก็มาเที่ยวบังเอิญวันนี้เป็นวันทำงานนะครับ ก็มีผู้คนปะปายนะครับ ก็เป็นสภาพโดยทั่วๆไปนะครับ ก็ถือว่าจัดได้ลงตัวนะครับ มีหลายมุมนะครับ ที่ เป็นจุดพักผ่อนนะครับ แล้วก็จุด บันเทิงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวนะครับในตัวของคอกแกะนะครับก็จะมีจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับได้สัมผัสกับตัวแกะนะครับแล้วก็จะมีให้อาหารด้วยนะครับ ก็เป็นการปล่อยมาแทะเล็มหญ้าแล้วก็ ให้คนนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปนะครับเพื่อให้อาหารนะครับส่วนใหญ่ก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปกันนะครับ สำหรับค่าเข้าชมนะครับก็สี่สิบบาทนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะครับ
นักท่องเที่ยวก็จะให้หญ้ากับแกะนะครับ ตั๋วหนึ่งใบแลกหญ้าได้หนึ่งกำ หนึ่งกำมีสามต้นนะครับ
ครับเอ่ออันนี้เป็นคอกคอก อนุบาลนะครับก็สำหรับลูกแกะก็จะเอามาโชว์นะครับแล้วก็จะมีบริการให้นมนะครับให้นมลูกแกะนะครับสำหรับแกะขนที่ที่เราดูกันไปนะครับ ก็คือ ที่นี่จะมีแกะประมาณร้อยกว่าตัวนะครับแล้วก็จะมีพันทั้งพันขนแล้วก็พันเนื้อนะครับสังเกตว่าถ้าพันเนื้อเนี่ยก็จะขนสั้นนะครับถ้าเกิดตัวที่ขนยาวนี่ก็คือพันขนนะครับ ก็เช้าเขาก็จะเดินมาที่นี่นะครับเพื่อมาทานอาหารนะครับกินหญ้าที่นักท่องเที่ยวเอามาให้นะครับเป็นการลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนการเลี้ยงสำหรับขนก็จะตัดปีละครั้งนะครับแล้วก็เอาไปส่งขายในตลาดขนแกะนะครับ สำหรับแพะเนื้อก็แกะเนื้อก็เริ่มเริ่มเริ่มเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะ เท่าไหร่นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับของที่นี่นะครับที่เห็นได้ชัดก็คือว่า มีม้านะครับจริงๆแล้วเขาพยายามจะเอาสัตว์ชนิดอื่นมานะครับมาสอดแทรก ในในแปลงหญ้านะครับในแปลงหญ้าก็ผ้าเสื้อ สร้างสีสันนะครับ อีกตัวจุดหนึ่งที่เห็นก็คือชิงช้านะครับเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับก็เหมือนกับว่าให้ให้ให้นั่งนะครับนั่งเพื่อจะดูวิว ดูวิวด้านบนนะครับในทิวทัศน์ของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับในการ ดึงดูดลูกค้าแล้วก็เพื่อจะได้ให้ ทางรีสอร์ทได้มีรายได้มาจุนเจือแกะนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนใหญ่ก็มาให้อาหารนะครับด้านนู้น ด้านนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีพระเอกอยู่นะครับ ก็จะรอถ่ายรูปกับเจ้า แกะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่นั่งได้หลายคน ตอนนี้เริ่มแดดเริ่มร้อนนะครับ แต่ว่าคนก็เริ่มทยอยเข้ามาทั้งทั้งที่เป็นวันจันทร์นะครับ โอเคพอ ฮะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของการทำธุรกิจฟาร์มเลี้ยงแกะนะครับ ก็คือไอไออะไรนะพี่ไอศครีมนม
ไอศกรีมนม
นมแกะนะครับเขาก็จะมีคูปองนะครับ
แกะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเทคนิคการขายนะถ้าไม่มีคูปองลูกค้าก็จะไม่มาซื้อก็เป็นลดไปห้าบาทนะครับ
กี่บาทครับหมอนะ
อันนี้อันนี้สามสิบบาทนะครับ ก็ถือว่า ปริมาณก็เยอะอยู่
อร่อยอร่อย
ก็คนคนทานเยอะอร่อยดีครับ
ด้านหน้านี้ก็จะเป็นร้านจำหน่ายไอศครีมนะครับ มีห้องน้ำด้านข้างไว้คอยบริการนะฮะ เข้าไอศครีมก็ โคนละสามสิบบาทไอศครีมนมแกะ ครับ แล้วด้านข้างก็จะเป็นจุดจำหน่าย ของฝาก นะฮะมีร้านจำหน่ายเสื้อผ้า เป็นของ ที่ฟาร์มนะฮะ แล้วก็ตุ๊กตา แกะ นะฮะแล้วก็ของฝากอื่นๆนะครับ
ครับ อันนี้ก็มาถึงโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโซนดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ก็คือโซนกิจกรรมนะครับ ก็จะมีว่าว่าจะเป็นโยนห่วงปาลูกโป่งนะยิงเป้ายิงปืนนะครับ ก็ปาลูกดอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราจะใช้บัตรตั๋วเข้าเนี่ย มาเพื่อแลกแล้วก็ เป็นส่วนลดนะครับ เป็นส่วนลดในการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแลกหญ้าไปแล้วก็อดนะฮะก็ซื้อตั๋วเต็มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ได้รับความสนใจนะครับช่วงเย็นๆบ่ายๆก็จะ มาคนจะมาใช้จุดนี้เยอะ ครับ
แกะขนที่ฟาร์มนี้ก็จะมีอยู่ สองพันนะครับ พันแรกก็จะเป็นพันดอลพันที่สองก็จะเป็นคอริเดลซึ่งเป็นพันขนทั้งคู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาลองเล่นกิจกรรมของทาง ฟาร์มดูนะครับ ก็จะเป็น ปาลูกเทนนิส ให้โดนกระป๋องนะครับ ถ้าปาโดนสองลูกก็ได้อะไรยังไม่รู้ แต่ถ้าหนึ่งลูกไปปอกเสือทิชชู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองกัน ทดลองก่อนได้ไหมครับ ทดลองกันได้ครับไม่ได้เลยเหรอ ผมปาไปนู่นไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันไม่เชียร์เลยอ่ะ สรุปคือมันไปไหนไม่รู้ครับโทรศัพท์มันป่วนผม
ให้ให้ชูลงมาสี่ลูกสี่ลูกถ้าลงสองลูกครับจะได้เป็นตัวเล็ก
อ่า
จะ
ตัวนี้เหรอไอตัวสิงโตได้เหรอถ้าสามลูกเลย
ใช่ครับ ถ้าลงสามได้ตัวนี้
โอ้
ก็เหมือนเดิมไปก่อนพี่
ลองก่อนนะ
ไม่มีใครรู้
ลองอีกทีได้ปะ
อ่า
อ่ะมาจริงแล้ว โหยากว่ะ
เอ็น บี เอ ยังทำไม่ได้เลย
สี่ลูกใช่ไหมเนี่ย หนึ่งลูกไปเหรอ
ผมว่าหยอดกระปุกเมื่อกี้พี่ <laughs> ง่ายสุด
โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้นี่นับแล้วเหรอครับ โทรศัพท์มาแม่งป่วนกูไปไหนก็ไม่